สวัสดีครับ กลับมากับผมนะครับบาสนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับ ก็สนามช้างนะครับก็เป็นสนามเกรด เอฟ ไอ เอ นะครับเกรด A นะครับมีทั้งหมด สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมตรนะครับความกว้างของ track เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง เมตร แล้วก็ทางยาวสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง กิโลนะครับหรือว่า พัน เมตรนั่นเอง มีทั้งหมด สิบสอง โค้ง สิบสอง ท่าไหน สิบสอง และวันนี้เรามากับเจ้าคันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูว่าคืออะไรนะครับ ก็คือคันนี้นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับทีมนะครับ Alpha Factory Racing Team by PULZAR นะครับ เดี๋ยวมีใครบ้างในทีมนี้นะครับ แล้วก็น่าติดตามยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ และแน่นอนครับ วันนี้ปีนี้นะครับ เขาใช้ KW competition 3A ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่านะครับ ทีมงานเขามีใครบ้าง มาเดี๋ยวผมพามารู้จักกับทีละคนนะครับผม อ่า ไม่แน่ใจว่า จานว่างอยู่ไหมครับ
ได้ครับ
แบบเลียวสุดๆ อันนี้นะครับพี่บังนะครับอ่านักแข่งของทีมอะไรครับผม
สวัสดีครับ เอ่อ Alpha Factory Racing Team by PULZAR ครับผม
อ่า โอเคครับผมก็ปีนี้นะครับสนามแรกที่ไหนครับผม
เอ่อสนามแรกบางแสนครับ
สนามแรกบางแสนนะครับ ก็พี่บังนะครับขับกับพี่บอลนะครับ วันนี้เมื่อกี้พี่บอลกำลังซัดอยู่
ครับ
นะครับ แล้วปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ปีนี้ก็วันนี้เราก็เอ่อเพิ่งได้มา
ความพร้อมอ่า
test รถกันก่อนแข่งบางแสนครับ
ครับผม
ก็ความพร้อมก็ตอนนี้เราก็พร้อมกันเต็มที่แล้วแหละ
อ่า
อยู่ที่ว่า setting ใหม่ test ใหม่อะไรลองดูก่อนสนามบางแสนครับ
อ๋อความยากของสนามบางแสนนี่คือมีท่าไหนบ้างครับพี่บัง
โอ้มันยากยากสำหรับผมคือผมไม่เคยขับคันนี้กับสนามบางแสนเลย
เลย
เลยเคยขับแต่คันอื่น
อ๋อนะครับก็คือเราติดตามพี่บังมาตลอดพี่บังขับตั้งแต่อีโคมาเรื่อยๆนะครับก็คือไม่เคยขับคันนี้ที่บางแสนเลย
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็อีกอย่าง track บางแสนไม่ได้ไม่ไม่ได้ถูกแข่งมาสองปีอะครับ
อ่าไม่ได้ถูกแข่งมาสองปี
ใช่ สภาพสนามอะไรมันก็อาจ
ไม่รู้เป็นท่าไหนแต่ปกติก็คือทุกสนามเนี่ยเขาจะมีเอ่อ
ใช่ครับผม
เอฟ ไอ เอ เข้าไปเช็คก่อน
ใช่ครับ
อ่านะครับก็
ต้องมีทุกครั้งครับผม
ผ่านมาตรฐาน
ครับผม
นะครับก็ยังไงปีนี้นะครับฝากติดตามพี่บังนะครับอ่าในทีม Alpha Factory นะครับ Racing Team by PULZAR นะครับก็สนามแรกบางแสนวันที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อวันที่สองสามเดือนเจ็ดครับครับผม
เดือนเจ็ดนะครับก็คือใกล้ถึงแล้วนะครับก่อนคลิปนี้ออกนะครับเราจะพยายามให้คลิปนี้ออกก่อนเนาะพี่นัทเนาะ <laughs> นะครับก็ฝากติดตามนะครับพี่บังอีกหนึ่งนักขับนะครับที่ผมติดตามเองส่วนตัวด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเค สวัสดีครับผมมาก็กลับมาแล้วครับ ผมจะมาแนะนำทีมงานคุณภาพของ Alpha Factory Racing Team by PULZAR ทีละคนเลยนะครับผม ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโอครับ
ตำแหน่งอะไรครับหลักๆของทีม
อ๋อ mechanic ครับ
อ่าเป็น mechanic นะครับของทีมนะครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมโออ่า
พีทครับ mechanic ครับ
อ่าพีนะครับ คนนี้นะครับเห็นประจำ pit นะครับ บ่อยๆนะครับ เสียง เสียงมันเหมือนจะหายไปจากโลกนี้เนาะอ่าอันนี้นะฮะหน้าตาคุ้นเคย
ผมเกินครับ
เกินนะครับ
มาช่วยเขาทำ
มาช่วยเขาทำนะฮะไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะฮะคนนี้อ่า
ผมอ้นฮะ mechanic เหมือนกันครับ
อ่าพี่ อ่า mechanic เหมือนกันนะครับอ่าก็ยังไงเดี๋ยวผมให้ทุกคนฝากนะครับ ถึงผู้คนดูนะครับอ่าให้ตามเชียร์ทีมเราหน่อย
ฝากเชียร์ทีมเราด้วยนะครับ
อ่าโอเคอ่ะจะไปเช็คลมยางแล้วจานพีทจานพีทผม
ครับฝากเชียร์ทีมพวกเราด้วยครับผม
อ่าโอเคพี่อ้นพี่อ้น
ครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
โอเคนะครับ ฝากติดตามทีมนี้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวผมพาไปดูกับตำแหน่งอื่นของ Alpha Factory Racing Team by PULZAR ว่ามีใครกันอีกบ้างนะครับ เดี๋ยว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 ขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับสำหรับทีมนี้อ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ แนะนำตัวนิดนึง
ครับ ช่างหม่ำครับเรียกง่ายๆเลย
อ่าพี่หม่ำนะครับอ่าเป็นน่าจะเป็นคนที่ดูหลักๆนะครับ
ครับ
ของทีมช่าง
ครับผม
ทีมนี้นะครับก็ปีนี้เอ่อวิ่งสนามแรกที่บางแสนนะครับอ่าเมื่อกี้บางอีฟบอกแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็หวังผลเป็นไงบ้างพี่หม่ำ
เอ่อจริงๆก็แอบหวังผลแบบโพเดียมอะครับอ่าโพเดียมครับนะโพเดียม
เออขึ้นแท่นนะขึ้นแท่นนะครับอ่านะครับ ก็เต็มที่นะครับปีนี้เต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
ทีมงานก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับ แฟนคลับก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับ ยังไงฝากพี่หม่ำบอกเอ่อติดตามทีมเราหน่อย
อ่านะครับฝากฝากเชียร์ทีมทีมเราด้วยนะครับติดตามผลงานด้วยครับที่บางแสนครับสนุกแน่นอนครับเจอกันได้ครับ
อ่านะครับ ก็ถ้าใครเจอพี่หม่ำนะครับ ก็ทักทายได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นผู้ชายนะครับ
ได้ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะงานเข้าเอานะครับผมอ่ะ
ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมงานคนต่อไปนะครับก็ยังไงฝากพี่หม่ำด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ก็อันนี้เดี๋ยววิ่งนะครับ เทสครบทั้งสองคนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเข้าพิทนี้นะครับ ก็จะดึงสายนะครับ สื่อสารนะครับอินเตอร์คอมออกก่อนนะครับปิดกล้องนี่หน้าตาคุ้นๆผมเอาไม้ชี้หน่อยนี่นี่นี่อ่าคุณบิ๊กนะฮะคุณบิ๊กอ่านะฮะตามดูตาม service เป่าลมนะฮะอ่า อีกหนึ่งคนนะครับสำหรับนักแข่งนะครับทีม Alpha Factory Racing Team by PULZAR นะครับพี่บอลอ่าพี่บอลแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม ครับ ครับผมชื่อบอลนะครับเผ่าพงษ์จันเฉลี่ยครับ
ครับผมก็เป็นนักแข่งให้ทีมเอ่อ Alpha Factory Racing Team by PULZAR นะครับชื่อค่อนข้างยาวอ่าปีปีนี้เป็นไงบ้างครับพี่บอล
ใช่ ปีนี้ก็
เมื่อกี้มีลงไป test แล้ว
ใช่มีลงไปซ้อมมั่งก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเหมือนเหมือนเคาะสนิมกลับมาเพราะว่าเราห่างไปหกเดือนนะครับ
อ่าค่อนข้างนานค่อนข้างนาน
ใช่ใช่ค่อนข้างนานครับ
แล้วก็สนามแรกวิ่งบางแสน
ใช่สนามแรกบางแสนด้วยก็
อ่า ท้าทายสุดๆอ่านะครับถนน
อือหือ
bumpy กระเด้าสุดๆอ่าทั้งร้อนนะครับทั้งเครื่อง
น่าน่าจะเหนื่อยสุดๆใช่ครับ อืม
นะครับสายตาอะไรอย่างงี้ก็ต้องพร้อม
ใช่ร่างกายก็ต้องพร้อมก็ต้องฟิตร่างกายให้พร้อม
อ่ามีแบบว่าสมมติเพื่อนๆที่ดูอยู่จะแบบอยากเป็นนักแข่งเนี้ยฟิตร่างกายเราต้องทำไงบ้างพี่
ครับ คร่าวๆก็เหมือนเราก็ต้องมีวินัยเหมือนเล่นกีฬาทั่วไปอะครับ
อืม
มันอย่างแรกก็มีความมุ่งมั่นก่อนว่าเออถ้าเราชอบจริงแล้วก็ พยายามแบบศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ศึกษาว่ามันควร จะออกกำลังกายยังไงฟิตร่างกายยังไงให้ตรงจุดนะครับ
อืมให้พร้อมให้พร้อม
ใช่ครับให้พร้อม
อ่าแขนเขินก่อนหน้านี้พี่บอลบอกโอ้โหถ้าไม่ได้ซ้อมนี่ลงไปเลี้ยวทีแขนมันยกเวทอ่ะ
โอ้ยใช่เพราะว่าแรกๆที่ขับปอร์เช่ก็ไม่คิดว่าจะต่างจากรถเล็กๆรถคันอื่น
ใช่ไหม ทั่วไปก่อนหน้านี้พี่บอลขับคันไหนมาบ้างครับ
ทั่วไปใช่ครับ ก็ได้ขับ City มาก่อนครับ
ซิตี้
ครับอย่าง City ผมก็ไม่ได้แบบ เออแบบมองเรื่องการออกกำลังกายสำคัญอะไรมากเงี้ยครับ
อ่าเพราะว่าอย่างพี่บอลมีประสบการณ์มาอยู่แล้วเนาะก็คิดว่าแบบได้อยู่
ก็ ใช่ครับ ยังไงก็เอาอยู่ครับ <laughs> พอได้ไปไปซ้อมครั้งแรกโอ้โห
อ่า
ร่างกายไม่ได้เลยคือขับ
อ่า
คือขับไม่ได้เลยนะครับ
อื
<laughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่า
มคือ
ไม่ใช่ว่าแบบประคองไปคือขับไม่ได้เลยครับ
อืมขับแบบต้องลงแบบต้องรู้รู้ตัวแล้วเรารู้ตัวแล้วเราต้องฟิตร่างกายอีกเยอะ
ใช่ของของแขนอะไรไม่ไหวเลยครับ
อ่าก่อนหน้านี้พี่บอลกับทีมนี้คว้าแชมป์อะไรมาบ้างครับผมคร่าวๆครับผม
อ๋อสำหรับผมอะครับ ของผมก็เป็น City ก็ยังไม่ได้แชมป์อะไรแต่ก็ขึ้นโพล
อ่าขึ้นโพเดียม
ใช่ครับก็รถ บางสนามก็มีปัญหาบ้างนี่ครับ
อ่าครับก็คือรถรถแข่งเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้แข่งแค่คนเดียว
ครับ
เนาะก็มีทีมงานเมื่อกี้ที่ผมพาไปรู้จักแล้ว
ครับ
นะครับน้องๆต่างๆนะครับ
ครับ
อ่าก็รวมถึงพี่บอลนะครับยังไงพี่บอลฝากเอ่อขอเสียงเชียร์จากแฟนๆหน่อยว่าปีนี้เราที่สนามบางแสนเราจะมุ่งมั่นขนาดไหนครับ
ก็ฝากติดตามทีม Alpha Factory Racing Team by PULZAR ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับแข่งบางแสนวันปลายเดือนครับ
อ่าปลายเดือนนะฮะ
ครับ
ก็ยังไงฝากติดตามพี่บอลนะครับอีกหนึ่งนักขับนะครับก็จะมีสองสองท่านเนาะก็มีพี่บังอีฟแล้วก็พี่บอลนะครับก็ยังไงฝากติดตามกับเอ่อ
ครับ ครับผมใช่ครับ
Alpha Factory Racing Team by PULZAR นะครับในรถ Porsche นะครับ จี ที สาม ครับนะครับก็คือถ้าเป็นรหัสของเขาก็คือ เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับผมเบอร์สามสิบสามครับ
นะครับก็ อ่านะครับเบอร์สามสิบสามนะครับแล้วก็ปีนี้ใช้ KW Competition
ครับผม
นะครับนะครับยังไงก็ฝากเชียร์พี่บอลด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
Vader.